ครับเพื่อนๆเพื่อนชวิเลิงทานะครับ ผมสงสัยเกี่ยวกับพัดลมไมโครเวฟเนี่ย ผมสงสัยมานานนะครับ แต่ผมยังไม่เคยได้ แก้ไขสิ่งที่ผมได้สงสัยเนี่ยนะออกจาก หัว สมองของผมเลย เดี๋ยวนี้มีควายตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ อยู่ในหัวเนี่ย เกี่ยวกับการสงสัยของ พัดลมไมโครเวฟเนี่ยนะครับ มันอยู่ในไมโครเวฟฮะ เขาติดตั้งใบมาเป็นแบบนี้ อืม หากเราพลิกด้านมันจะเป็นอย่างไร นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราสลับตัวนี้ หมุนมาทางนี้บ้าง มันจะเป็นยังไงเนี่ย ไอ้นี่ยังไม่ได้เคยมีการทดลองของผมเลยนะ ผมก็สงสัยเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีควายตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ กล้วยตู้ครับไอ้เต็มหัวผมเลย เอาจะลองดูนะครับ นี่ผมมีสายไฟแล้วจะมาต่อเข้าไปเนี่ยให้มันหมุนลองดูนะ มันจะเป็นยังไงนะเพื่อนนะ มันสงสัยมากๆนะครับ ทดลอง ทดลองครั้งที่หนึ่ง โดยการต่อสายไฟเข้า ลักษณะนี้ต่อสายไฟเข้า มันจะมีขดลวดมา แล้วก็มีแท็บออกมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ต่อไฟเข้า เสียบปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เลย การหมุนหมุนมาทางนี้ มีแรงลมมาทางนี้ ด้านนี้จะถูกดูดไปลมจะผ่านอย่างนี้มานี่ ก็ถือว่าแรง ถือว่าแรงนะ อ่า การหมุนเนี่ย นี่นะครับ อืม กอไก่ ก่อนทำหมุนมาทางนี้ นะครับ เดี๋ยวทีนี้ สลับใบพัดลม ลองสลับใบพัดลม โอ้ มันแน่นนะ แน่นแท้ไอ้ เออ ได้คือเก่า สลับไม่ได้ มันอัดหูไว้ โอ้ย หนูว่ามันอัดหูไว้นะครับ รูตรงนี้มันไม่ทะลุ เอาเดี๋ยวทำให้มันทะลุก่อน เออ มันทะลุแล้วทีนี้ เออ ลอง โอ้ย มันทำยากเลย อ่ะ เดี๋ยวดำเนินการเอาสว่านมาเจาะกัน สว่านมาเจาะใส่เข้าไปแบบนี้ ทีนี้เป็นแบบนี้แล้วนะ อ่ะ มาลองดู ปึ๊บ หมุนมาทางนี้ ลมไม่ออกเลยเพื่อนเอ้ย ลมนิ่ง ลมมันจะนิ่ง สังเกตว่ามันไม่มีลมอ่ะ มันไม่ มันไม่มีลมออกอ่ะ เออ นะครับนะ มันไม่มีลมออก มันหมุนของมันเฉยๆนี่ครับ ลมด้านนี้กับลมด้านนี้นี่เท่ากันเลย มันไม่มีแรงลมอ่ะ นะครับ มันไม่มีแรงลม เพราะว่ามันเกิดการหมุนทางด้านนี้ใบพัดมันไม่ได้ อ่า รูปทรงใบพัดไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เพื่อนเอาไปประยุกต์ใช้แล้วกลับ กลับด้านนะ มันจะลมไม่แรงเลยฮะลมฝั่งนี้กับลมฝั่งนี้รู้สึกว่ามันจะเท่ากันเลยนะครับนะมันไม่มีลมดันออกเหมือนกับที่เขาใส่มานะครับนะอ่านี่ก็คือการทดลองนะครับเนี่ยมันหมุนมาทางนี้แล้วนะ ลองกอไก่นะกอไก่ กอไก่หันหมุนมาทางนี้นะ ลม ไม่ลม ไม่ลม ไม่ไม่ลมนะครับ เออมันหมุนของมันนะมันหมุนเท่าเดิมแต่มันไม่ลมนะเพื่อน อ่าการทดลองนี้นะ มันก็หมุนของมันอยู่เนี่ย มันไม่มีมันไม่รู้สึกเย็นอะไรเลยมันไม่มีลมนะครับ มันนิ่งเออเอาอะไรมาให้เทมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลอง มีอุปกรณ์การลองลมมาแล้ว ไว้ เอ้าเสียบปลั๊กให้มันหมุนหน่อย หมุนละ นี่อย่างนี้นะ ดูดดูดทางนี้อยู่นะ มันมันไม่ค่อยแรงนะมันไม่ค่อยแรงนะเพื่อนนะไม่ค่อยแรงนะครับ แต่มันลมลมมาทางนี้อยู่นะทางนี้ดูดอยู่แต่รู้สึกว่ามันไม่แรง กลับไปอย่างเดิมกลับไปอย่างเดิม ไปอย่างเดิมนะ อ่าอย่างเดิมละ แบบนี้นะครับ แรงมากแรงมากเลยครับมันแรงมันแรงมากอะอ่ะ อันนี้ถูกดูดเข้าไปอันนี้แรงมากนะครับ อ่าเนี่ย การทดลองนะครับเขาใส่มาแบบนี้เพื่อให้ลมออกมาด้านนี้แรงด้วยนะครับ ถ้าสลับพัดลม ออกอยู่แต่มันเบาอ่า เนื่องจากว่าใบพัดลมมัน มันไม่ได้ถูกออกแบบมา ทีนี้ จะสลับ ปกตินะปกติแล้วเนี่ย ตัวนี้นะ มันจะอยู่ด้านนี้ ดูคอยเป็นแบบนี้สลับให้มันตรงข้ามกันกับเมื่อสักครู่นะครับ เห็นเนาะ จะหมุนน็อตตัวนี้ออกแล้วสลับข้างนะครับสลับข้างดูจะเป็นยังไงนะครับ คอยเป็นอย่างนี้นะ สลับข้างนะครับ ก่อนสลับนะครับมันหมุนมาทางนี้นะครับมันหมุนมาทางนี้อ่าหมุนมาทางนี้นะ ลองสลับดูนะครับทีนี้ การสลับนี่หมายถึงแบบนี้เลยนะ อ่าแบบนี้แบบนี้ เอาอย่างนี้นะ ถอดออกนะครับ นี่นะ มันอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็สลับมาทางนี้เอาตัวนี้มานี่นะครับนะทีนี้อ่า ทีนี้ก็เอาตัวนี้มานี่นะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเร่งดีๆก็ได้เร่งดีๆก่อน อ่ะสลับแล้วนะครับสลับแล้ว มันจะเป็นยังไง ก่อนสลับอยู่ฝั่งนี้นะครับ อย่างนี้นะ มันหมุนมาทางนี้นะครับ ตามเข็มนาฬิกา พอสลับแล้วปุ๊บนะครับ ตัวเดิมตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่ครับนะ แต่เดิมจะหมุนอย่างนี้นะครับ แต่เดิมนะ ยังไม่สลับตัวนี้หมุนแบบนี้นะครับ เอาสลับแล้วจะเป็นยังไง ดูการหมุนก่อนนะครับ การหมุนก่อน เสียบปลั๊กนะครับ กลับด้านอยู่นะครับ อ่า กลับด้านแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เออ มันกลับด้านได้นะครับ มันหมุนกลับด้านได้แล้วนะครับ เออ เห็นไหมครับ มันหมุนกลับด้านแล้ว อ้าว พอหมุนกลับด้านแล้วปุ๊บ ดูแรงลมนะครับ ใส่ใบพัดเข้าไปตามเดิม หมุนกลับด้านแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้ด้านนี้ลมแรง ไม่มีแล้วนะครับ มันเป็นด้านที่ดูดแล้วนะครับ ลมมันจะมาด้านนี้ อ่า เห็นไหม โอ้ย แต่มันเบาเว้ย ลมมันไม่ออกเหมือนเดิมนะเพื่อนเอ้ย มันก็ยังไม่ได้นะ ปกติมันจะต้องออกมาอย่างนี้ใช่ไหม เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ถ้าใส่ ถ้าใส่ใบพัดเข้าไปดังเดิม หมุนกลับด้านแล้ว เห็นไหม อ่า เฮ้ยเฮ้ย <laughs> มันหมุนกลับด้านแล้ว อ้าว ทีนี้ ถ้าสลับใบพัดลมทีนี้ สลับใบมันมานะ สลับใบมันมาแล้วนะทีนี้ อ่า แบบนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะหมุนมาทางนี้แล้วนะ ทีนี้ อ่า มาดู ดูนะครับ แต่ก่อนนี้ลมมาทางนี้นะ นิ่งแล้วนะครับ ลมจะมาทางนี้แทน แรงเลยนะ มือ มือผมนี่เย็นเลยนะเดี๋ยวนี้ เห็นไหมครับ โอ้โห โอ้โห มาทางนี้แล้วนะครับ อ่า เห็นไหมครับเพื่อน เออ เห็นไหมครับ อ่า ใบพัดถูกออกแบบให้เป็นหมุนทางด้านนี้นะครับ จะได้ลมแรง อ่ะดูใบพัดนะครับ เพื่อน เพื่อนดูใบพัดนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าใบพัดถ้าอยากจะให้มันลมแรงจริงๆ ตัวนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม อย่างนี้นะครับ มันจะได้ตัก ตักลมนะครับ เวลามันหมุนมา มันจะได้ตักลมนะครับ พอตักลมมาแล้วปุ๊บ มาถึงตรงนี้ใบพัดมันเหวี่ยงอย่างเงี้ย มันก็จะดันลมนะ แต่อย่างนี้มัน มันตักลมได้ไม่ค่อยดีนะเนี่ย เออ มันตักลมได้ไม่ค่อยมากนะ เออ ถ้าเราจะให้มันลมแรงหน่อย เรา นี่เนาะ แต่มันก็จะหนักนะพูดถึงเนาะ เออ เพื่อนๆครับ จากการทดลองของผมนี่ทำให้ควายในหัวสมองของผมนี่ กลายเป็นควายตัวเล็กลงครับ จากแต่ก่อนนี่โอ้ควายตัวบักเอฟเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นควายตัวนั้นมันเล็กลงแล้วนะครับ นี่ผมสงสัยมานานแล้วเนี่ยนะครับนะ อ่า การกลับด้านของตรงนี้นะครับ มันสลับได้เนี่ย มันทำให้เกิดการหมุนตรงข้ามกันนะครับ จากแต่ก่อนอยู่ทางนี้หมุนแบบนี้ พอกลับด้านนะครับ อ่า ก็กลายเป็นหมุนกลับด้านนะครับนะ อ่า ทีนี้นะครับใบพัดลมนะฮะ ในการที่เราติดตั้งและเกิดการหมุนแบบนี้ จะได้ลมไม่แรงนะฮะ เพราะการตักลมตักแล้วก็ทิ้งไป ตักแล้วก็เหวี่ยง มัน มันเหวี่ยงไม่ออกนะ มันรูปร่างลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ มันตักลมมาปุ๊บ มาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็เหวี่ยงลมออกมานะครับ ตรงนี้ตักลม หากว่าอยากจะให้ลมมันแรงขึ้น อาจจะต้องปรับตัวนี้มุมนี้ใหม่ ให้มัน ให้เป็นอย่างนี้หน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะหนักมอเตอร์สิทีนี้ แต่มันจะได้ลมแรงนะ มันจะตักลมได้เยอะ แล้วตัวนี้ก็จะดันออกมานะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ในการที่ได้ทำการทดลองนะครับ จากควายตัวใหญ่ก็กลายเป็นควายตัวเล็กลงนะครับ ในสมองของผม ในหัวผมเนี่ย อ่ะ นะครับ ก็สรุปแบบนี้แหละ อืม เนาะ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากนะครับ เผื่อเพื่อนมีไอเดียนะ อยากจะไป ดี ไอ วาย หรือดัดแปลงอะไรเกี่ยวกับพัดลมไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันทำแบบนี้ได้ด้วย แล้วมันก็ให้อารมณ์ที่แตกต่างกันนะครับนะ อ่ะ อย่างเงี้ย หลังจากที่กลับแล้วเนี่ย ลมมันจะพัดมาที่มอเตอร์ตัวนี้มาทางด้านนี้นะครับ เออ นะ แบบนี้นะครับ เย็นมือเลยนะครับ หากสลับไปพัดลม มันจะเป็นลมเบามากนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่ การระบายความร้อนก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไปสลับเขาเนี่ย มันก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้าหมุนมาทางเนี้ยนะครับ ก็ ก็เป็นแบบนั้น อย่างเงี้ยก็ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยนะครับ อันนี้จะลมทางนี้ก็ไม่ใช่ จะลมทางนี้ก็ไม่ใช่ รู้สึกว่ามันจะเย็นเท่ากันนะครับ หมุนเปล่าๆเล่นเฉยๆนะ ใบพัดลมมันไม่ตอบสนองนะครับ ก็อ่ะ ก็เป็นแนวทางนะครับ ในการที่เราจะเอาไป ดี ไอ วาย นะ เออ เผื่อใครมีข้อสงสัยหรือ ดี ไอ วาย อะไรนี่ก็นี่แหละครับ ทำแล้วมันได้ผลแบบนี้นะครับ อ่ะ จบคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ เผื่อเพื่อนๆสงสัยอย่างผมนะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ